ช้างหรือเสือไซบีเรีย จะกลายเป็นเพียงอาหารของคุณเท่านั้น คุณกับหวังฉีลี่จึงตัดสินใจ ขับรถไปที่หมู่บ้านทันที แต่เมื่อไปถึงสถานที่นั้น เจ้าของที่ดูแลฟอสซิลไทแรนโนซอรัสกลับเปลี่ยนใจ ต้องเข้าใจว่าทุกคนได้ยินจิตสำนึกของโลก รวมถึงเจ้าของที่ด้วย เมื่อเขารู้เรื่องการกลายร่างทั่วโลก เขาก็รีบสั่งให้คนของเขา จัดการเตรียมพื้นที่อย่างรวดเร็ว พร้อมยึดฟอสซิลเป็นของตัวเอง เขาปกป้องฟอสซิลไทแรนโนซอรัสอย่างแน่นหนา เจ้าของที่ยิ้มเยาะและกล่าวว่า ฟอสซิลไทแรนโนซอรัสนั่นพวกนายอย่าหวังเลยฉันเตรียมของดีอย่างอื่นไว้ให้แล้ว พูดจบเขาก็สั่งคนให้นำตู้ปลามา ในตู้ปลามีเต่าสีเขียวตัวหนึ่งอยู่ จากนั้นพวกนายถูกขังไว้ในห้องเก็บฟืน รอบข้างมีประตูและหน้าต่างถูกปิดตาย หวังฉีลี่ถึงกับหมดอาลัยตายอยาก แต่ยังดีที่เมื่อคืนเขากินเต่า alligator snapping เป็นตัวสุดท้าย ถึงจะยังเป็นเต่าอยู่ แต่เต่า alligator สามารถโตได้ถึง 200 กิโลกรัม ทั้งพลังป้องกันและโจมตี ถือว่าโดดเด่นอย่างมาก ส่วนคุณเมื่อเปิดกระเป๋าที่พกติดตัว ก็พบว่าในนั้นมีเพียงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหนึ่งซองกับไส้กรอกหนึ่งชิ้น ถ้าเลือกซองเครื่องปรุงคุณจะกลายเป็นวัว